หล่อแต่พูดจาเสียงดัง กินข้าวเสร็จแคะฟัน หรือแต่งตัวไม่สะอาดเรียบร้อยเลยอ่ะ อันเนี้ยเชื่อเถอะสาวๆที่ไหนก็ turn off ไม่อยากจะมองอะ
อาจารย์ครับผู้ชายบุคลิกภาพดีในสายตาผู้หญิงต้องเป็นยังไงอะครับ
คือเป็นคนที่เดินผ่านแล้วผู้หญิงต้องหันมองตามอ่ะ คือมันไม่ใช่แบบหูยโดดเด่นแบบเหมือนเดินพรมแดงออกมานะ แต่มันต้องมีออร่าที่ทำให้เมื่อเดินผ่านกลุ่มสาวๆแล้วอ่ะกำลังเมาส์อยู่เลยอ่ะ ต้องหยุดพูดอ่ะ แล้วต้องหันไปมองอ่ะ คนที่ walk the talk อ่ะ มันมีคำพูดนี้นะ เขาเป็นในสิ่งที่เขาพูดอ่ะ เวลาที่เขาเดิน เวลาที่เขามองอ่ะ มันดูมีเสน่ห์มันดูมั่นใจอ่ะ
มันจำเป็นจะต้องหน้าตาดีด้วยไหมครับ
ไม่จำเป็นเลย คนที่บุคลิกภาพดี โดยเฉพาะหนุ่มๆนะ เอาจริงๆนะ ผู้ชายที่บุคลิกภาพดีอ่ะ ชนะผู้ชายที่หล่อแต่บุคลิกภาพไม่ดี วันนี้ถ้าแค่หล่อแต่ว่าบุคลิกภาพไม่ดีเลยอ่ะ มองมา คือเชื่อเถอะ ความหล่อมันหายไปหมดเลย เช่น หล่อแต่พูดจาเสียงดัง กินข้าวเสร็จแคะฟัน อยู่บนโต๊ะอาหารแบบนี้ หรือแต่งตัวไม่สะอาดเรียบร้อยเลยอ่ะ อันเนี้ยเชื่อเถอะ สาวๆที่ไหนก็ turn off ไม่อยากจะมองอ่ะ
คือแต่งตัวให้ตรงตามกาลเทศะแล้วก็บุคลิกภาพดีอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ เวลาที่เราแต่งตัวให้ตรงกาลเทศะมันยังไงบ้างนะ เช่น วันนี้ถ้าเราจะไปงานน่ะ เราก็แต่งตัวเหมือนคนที่ไปงานจริงๆ ถ้าเราจะไปทำงานน่ะ เราก็แต่งตัวเหมือนคนที่ไปทำงานจริงๆ ผู้ชายบุคลิกดีคือยืนตรง นั่งหลังตรง พูดจาเต็มเสียง วันนี้พูดยังไม่เต็มเสียงเลยอ่ะ ยังไม่มั่นใจเลยอ่ะ ผู้หญิงที่ไหนเขาอยากจะมองอ่ะ นั่งยังนั่งหลังโกงๆอยู่เลยอ่ะ ยังดูไม่มั่นใจอยู่เลยอ่ะ แล้วความไว้เนื้อเชื่อใจมันจะอยู่ตรงไหน ดูแล้วไม่มีออร่า
จำเป็นว่าจะต้องพูดเพราะพูดหวานด้วยหรือเปล่าครับ
ไม่จำเป็นเลย คนที่บุคลิกภาพดีอ่ะ ไม่จำเป็นจะต้องพูดหวาน หรือไม่จำเป็นต้องพูดเพราะ แต่จำเป็นต้องพูดสุภาพ พูดสุภาพคือไม่หยาบคาย ไม่หยาบโลน เวลาที่พูดอ่ะ มองตาเขา แล้วยิ้ม แล้วที่สำคัญนะ คือผู้ชายอ่ะ ยิ้มอ่ะ มันดูจริงใจอ่ะ คุยมองตาแล้วรู้จักยิ้ม แล้ว manner ที่ดีเนี่ย นั่งหลังตรง เวลาพูดพูดให้เต็มเสียงนะ แล้วเวลาจะทำอะไรเนี่ย คือ service ด้วย บางทีแล้วผู้ชายบุคลิกภาพดีอ่ะ คือดูแล้วหล่อเบ็ดเสร็จอย่างเดียวไม่ได้นะ คือดูแล้วมันต้องรู้จัก service ผู้หญิงเล็กๆน้อยๆ มองหารายละเอียดของผู้หญิงอ่ะ แล้ว service เขาบ้าง เพราะฉะนั้นโดยรวมๆเนี่ย ผู้ชายอ่ะจะบุคลิกภาพที่ดีอ่ะ การเดิน การยืน การพูด การมองตา การใช้มือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ แล้วไม่เกี่ยวกับยี่ห้อเสื้อผ้าที่เราใส่ด้วยนะ แต่งตัวให้ตรงกาลเทศะ แต่งตัวให้เหมาะกับหุ่นของเราอ่ะ แล้วเราจะรู้ว่าแค่เนี้ยผู้หญิงอ่ะก็หันมามองแล้ว
ติดตามเรื่องราวดีๆที่หาไม่ได้จากที่ไหน ต้องพอดแคสต์ ApailuckTan เท่านั้น ฟังต่อได้ที่ SoundCloud Spotify และ Podbean ศีลเสมอแล้วเจอกัน เอ๋ อภัยลักษณ์